ดวงกินศัตรูคืออะไร ดวงกินศัตรูก็คือต้องเอาไปดูตามโหราศาสตร์ การดูดวงกินศัตรูสามารถใช้ดูได้ทั้ง ดวง การผูกดวงแบบราศีจักรทั่วไป การผูกดวงแบบ10ลัคนา การผูกดวงแบบราหิลีแบบสุริยาต การผูกดวงโหราศาสตร์ไทยขั้นสูงอินทพาสบาทจันทร์ แล้วก็มหานาที5ชั้น การผูกดวงไทยอ่ะมันมีหลายแบบนะ ราศีจักร นวางจักร ตียางจักร ราหิลีสุริยาตก็จะรวมอยู่ในราศีจักรด้วย แล้วก็ การผูกแบบมหานาที5ชั้น ซึ่งเป็นโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง การผูกโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงเนี่ยจะมีมหานาที5ชั้นเนี่ยแหละ แล้วก็10ลัคนา แล้วก็อินทพาสบาทจันทร์ คือการผูกดวงอ่ะมันมีหลายแบบอ่ะ ในโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงเนี่ยก็จะมีเนี่ยอินทพาสบาทจันทร์ มหานาที5ชั้น ส่วนโหราศาสตร์ทั่วไปอ่ะก็เป็นราศีจักร นวางจักร ตรียางจักร ราหิลีกับสุริยาตก็รวมอยู่ในนี้ ซึ่งคือพอผูกดวงปุ๊บเนี่ย ถ้าดวงใครก็ตามอ่ะอริ ไปตกวินาศเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดวงคนกินศัตรู ซึ่งช่วงแรกที่เราเรียนโหราศาสตร์ไทยอ่ะเมื่อประมาณ 25 ปีที่แล้วนะ ประมาณ 25 ปีที่แล้วที่เราเรียนโหราศาสตร์ไทยอ่ะเรารู้แล้วล่ะว่าคนดวงลักษณะแบบเนี้ย อริตกวินาศก็คือว่าศัตรูเนี่ยจะพ่ายแพ้ แต่ทีเนี้ยพอเราศึกษาไปลึกขึ้นเนี่ยเราถึงค้นพบว่า อดีตนายกรัฐมนตรีบางคนก็เป็นดวงกินศัตรูเหมือนกัน แต่เป็นดวงกินศัตรูใน10ลัคนา ซึ่งก็คือคุณ ทักษิณชินวัตร ก็คือว่าดวงทักษิณชินวัตรน่ะใน10ลัคนาเนี่ยก็เป็นดวงกินศัตรูเหมือนกัน ทีเนี้ยเราก็เลยไปศึกษาเพิ่มโดยมีหมอดูที่ดูดวง10ลัคนาเป็นน่ะ หมอดูที่ว่าดูดวง10ลัคนาเป็นน่ะเขาดูดวงให้เราแล้วเขาก็บอกว่าดวงเอ๋เนี่ย ก็เป็นดวงกินศัตรูเหมือนกัน ถ้าไปดูใน10ลัคนาดวงเราอ่ะเป็นดวงกินศัตรูเขาบอกมาแค่นี้นะ แล้วทีเนี้ยเราก็พยายามไปศึกษาเพิ่ม แต่มันก็ไม่ได้อะไรนะ เขาก็บอกแค่ว่า คือคนที่ดวงกินศัตรูอ่ะ ก็คือว่าตามตำราเลย ก็คืออริตกวินาศก็คือศัตรู หมู่มาร คนคิดร้ายเนี่ยจะพ่ายแพ้ไปเอง คนคิดร้ายศัตรูหมู่มารเนี่ยเขาก็จะพ่ายแพ้ไปเองด้วยอำนาจบารมีแล้วก็บุญเก่า ทีเนี้ยเราพยายามศึกษาเพิ่มเรื่องนี้นะ โดยการหาอ่านจากตำราหลายๆเล่มอ่ะ โดยที่ว่าเราไปเจอตำราอยู่เล่มหนึ่งเป็น พระหมอดูเขียน พระที่เป็นหมอดูอ่ะเขียน เขาบอกว่า ดวงของเราในชาตินี้เป็นผลพวงจากอดีตชาติล้วนๆเลย ส่วนใหญ่พวกที่ว่า ดวงเมียน้อยอ่ะก็คือส่วนใหญ่จะเป็นคนสวย แล้วพวกนี้ในอดีตชาติเนี่ยติดเศษกรรมคือเคยเป็นเมียน้อยเขามาก่อน เพราะว่าดวงเรา คือดวงเราอ่ะถ้าดูใน10ลัคนาเป็นดวงเมียน้อยนะ <laughs> เป็นดวงเมียน้อยที่ได้ผู้ชายเป็นมหาเศรษฐี ถ้าดูใน10ลัคนาเป็นดวงเมียน้อยที่ได้มหาเศรษฐีเป็นผัว แล้วก็เป็นดวงกินศัตรู ทีเนี้ยพระเนี่ยเขาเขียนบอกว่า คือ ในดวง10ลัคนาเนี่ยเป็นการดูอดีตชาติที่ลึก ส่วนดวงราศีจักรเนี่ยคือสิ่งที่เราตั้งใจจะลงมาเกิด คืออย่างบางคนน่ะในดวงราศีจักรเนี่ยเป็นดวงหมอ เป็นดวงหมอ แต่พอไปดูในดวง10ลัคนาเนี่ยคล้ายๆกับว่าจะเป็นดวงคุณหญิงคุณนายหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นดวงบางทีก็เป็นดวงโจร เป็นดวงมหาโจรก็มี คือดวงบางคนน่ะเป็นดวงมหาโจรนะ เขาบอกว่าคือดวง10ลัคนาเนี่ยเป็นดวงที่ เหมือนบอกอดีตชาติอะแล้วเขาบอกว่าคนที่เป็นดวงเมียน้อยก็คือติดเศษกรรมในอดีตชาติเคยเป็นเมียน้อยมาก่อน แล้ว คนที่ดวงกินศัตรูเนี่ยเขาบอกว่าในอดีตชาติเนี่ยพระบอกว่าเป็นคนที่เคยเสียสละตัวเองเพื่อผู้อื่นโดยไม่ได้หวังผลตอบแทน พระบอกแค่นี้นะ เขาบอกว่าคนที่จะเกิดในดวงกินศัตรูเนี่ยแปลว่าในอดีตชาติเนี่ยเป็นคนที่เคยทำเพื่อคนอื่นโดยไม่ได้หวังผลตอบแทน อาจจะเป็นทหารก็ได้ เป็นหมอก็ได้ เป็นราชาก็ได้ เป็นแม่ค้าก็ได้ คือคนที่จะเกิดในดวงกินคนที่จะเกิดในดวงกินศัตรู คือคนที่เสียสละตัวเองให้คนอื่นด้วยความจริงใจแล้วก็ไม่ได้หวังผลตอบแทน แล้วก็เป็นคนที่แบบ คือทำเพราะว่า แบบเหมือนเป็นวีรบุรุษช่วยน้ำท่วมอะไรประมาณเนี้ยทำเพราะว่าต้องการจะช่วยเขาจริงๆอ่ะเขาบอกว่าคนดวงกินศัตรูคือคนที่ทำเพื่อบุคคลอื่น และจะต้องเป็นคนที่ทำเพื่อคนส่วนรวมด้วย เช่นน้ำท่วมเงี้ยแม่ค้าขายไข่เงี้ยแจกไข่ฟรีช่วงน้ำท่วมกรุงเทพแม่ค้าขายไข่แจกไข่ฟรีเลย คนละ10ฟอง10ฟอง10ฟองมันก็มีคือเขาบอกว่าคนดวงกินศัตรูก็คือเป็นคนที่ทำเพื่อคนอื่นน่ะ โดยไม่ได้หวังผลตอบแทนเลย อาจจะเป็นทหาร เป็นคนที่แบบยอมโดน บูชายันแทนคนอื่นก็ได้นะ เหมือนกับยอมตายแทนคนอื่นอ่ะ เหมือนกับว่าคนในหมู่บ้านจะต้องส่งตัวแทนคนนึงเนี้ยไปเล่นเกมล่าเกมหรือไม่ก็ไปบูชายันเนี้ยจะต้องไปเล่นเกมล่าเกมไปบูชายันอ่ะก็คือคนที่เสียสละตัวเองเพื่อคนส่วนมาก แล้วทีเนี้ยพอเราไปศึกษาในโหราศาสตร์อินเดีย พบว่ามันก็มีพูดเรื่องนี้เหมือนกัน มี คือในโหราศาสตร์อินเดียก็มีพูดในเรื่องของดวงกินศัตรูเหมือนกัน แล้วก็พูดลึกด้วยนะ เราเอาดวงของดาราอินเดียคนหนึ่งอะ ไม่ขอเอ่ยชื่อ เอาเป็นว่าหล่อ หล่อ แล้วก็หุ่นดีมาก แซ่บ เอาเป็นว่าหล่ออะ เราก็นึกไงไม่รู้นะ แล้วก็เอาดวงของเขาอะไปดู แล้วเราพบว่า เฮ้ย แม่นว่ะ ทีเนี้ย คือเราเอาดวงของดาราคนเนี้ย ไปผูกดวงดู แล้วปรากฏว่าคำทำนายมันออกมาเลยนะว่า คนคนนี้จะเป็นคนที่หน้าตาดีมาก มีดวงตาคม แต่จะเจ้าชู้ เป็นคนเจ้าชู้ แล้วก็ชอบแย่งเมียคนอื่น เป็นคนเจ้าชู้ แล้วก็ไปแย่งเมียเขามาด้วย แล้วก็ เป็นคนที่แบบ ในอดีตชาติเคยเป็นนักรบ แล้วก็ยอมตายเพื่อคนอื่น แล้วคนแบบนี้เหมือนกับว่าจะเป็นคนที่แบบ เขาบอกว่าในดวงอะนะ เขาบอกว่า คนดวงลักษณะแบบนี้จะเป็นคนที่ชอบกินอะไรแข็งๆ กินพวกถั่ว ปลากรอบ พวกถั่ว พวกงา พวกปลากรอบ พวกอะไรแข็งๆ ส่วนดวงเราอ่ะ เขาบอกว่าจะเป็นคนชอบกินอะไรเปรี้ยวๆ จริงนะ เราเป็นคนที่ชอบกินของเปรี้ยวจัด วงเล็บมาก คือเราเป็นคนที่กินเปรี้ยวจัดมากจนฟันเราแบบบางทีมันแบบ คือเหมือนมันจะสึกเลยอ่ะ คือเหมือนจนฟันมันแบบจนมันเสียวฟันอ่ะ คือเราเป็นคนที่ชอบกินอาหารรสเปรี้ยวจัด เพราะว่าในดวงเขาบอกว่าคนดวงแบบเนี้ย จะเป็นคนที่ ธาตุตรงเนี้ยไม่สมดุล ก็เลยชอบกินของเปรี้ยว เพื่อต้องการให้ธาตุในร่างกายมันสมดุล ส่วนคนที่เกิดดวงลักษณะแบบเนี้ย จะเป็นคนชอบกินอะไรแห้งๆกรอบๆ โดยเฉพาะพวกปลากรอบอะไรกรอบๆ เพราะว่าเป็นคนที่ ร่างกายธาตุดินไม่สมดุล ก็เลยชอบกิน คือร่างกายอ่ะ มีธาตุดินที่ไม่อุดมสมบูรณ์ ก็เลยจะเป็นคนที่ ชอบกินอะไรแข็งๆแห้งๆ ส่วนดวงใครอ่ะ ถ้าธาตุน้ำอ่ะ อุดมสมบูรณ์มากจนเกินไปอ่ะ ก็ จะเป็นคนชอบกินอะไรเปรี้ยวๆนะ จะเป็นคนชอบกินเปรี้ยว เพราะว่าการกินเปรี้ยวเนี่ยเหมือนทำให้แบบความ เหมือนทำให้ระบบเลือดน่ะ เหมือนคนที่ธาตุน้ำมากเกินไป เขาบอกระบบเลือดอ่ะ มันจะไม่ค่อยดี การทานเปรี้ยวเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการฟอกเลือด เป็นการฟอกเลือด แล้วก็ คือพระที่เขียนตำราดูดวงอ่ะ มีหลายคนนะ แล้วก็คือว่าวิชาโหราศาสตร์มันเป็นวิชาเก่าแก่มีมาประมาณ 7,000 ปีนะ โดยโหราศาสตร์แรกของโลกอ่ะคือโหราศาสตร์บาบิโลน โหราศาสตร์บาบิโลนอ่ะคืออันดับหนึ่งนะ แล้วก็ ชาวบาบิโลเนียโบราณชาวบาบิโลเนียโบราณหรืออิรักอิหร่านเนี่ยซึ่งอยู่ในแถบเมโสโปเตเมียอพยพมาอยู่อินเดียแล้วก็มาเผยแพร่โหราศาสตร์เพิ่มเติมจากบาบิโลนเนี่ยพออพยพมาอยู่อินเดียก็มีการแต่งตำราขึ้นใหม่เป็นโหราศาสตร์อินเดียแล้วพราหมณ์อินเดียที่อพยพมาอยู่สุโขทัยก็มาเขียนตำราเพิ่มในสมัยสุโขทัยเนี่ยมีพราหมณ์อินเดียอพยพมาอยู่เยอะก็เลยกลายเป็นโหราศาสตร์ไทยโบราณจริงๆแล้วโหราศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดบนโลกคือโหราศาสตร์บาบิโลนแต่ว่าวิชาโหราศาสตร์เป็นวิชาที่ต้องใช้ทักษะของ การจดบันทึก ใช้ทักษะของการวิเคราะห์ดวงดาวการจดบันทึกการไต่ตองการจดบันทึกเช่นจริงๆแล้วคนที่เป็นนักโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะชอบเปรียบเทียบนะเพราะอาจารย์ที่สอนโหราศาสตร์ไทยเอ๋เขาบอกว่าให้ลองเปรียบเทียบกับยุคเดิมเช่นเมื่อสมัยเขาจะเทียบหมดเลยนะว่าตอนที่กรุงศรีอยุธยาแตกอะดาวมฤตยูอยู่ตำแหน่งนี้ดาวไหนอยู่ตำแหน่งนี้แล้วก็ย้อนกลับไปอะตอนที่ดาวมฤตยูอยู่ในราศีเมษเนี่ยมันเกิดอะไรหรือตอนที่ว่าย้อนกลับไปตอนนี้ดวงเมืองมันอยู่ในลักษณะแบบนี้ให้ย้อนกลับไปอะว่า เมื่อ100 ปีที่แล้วตอนที่ดวงเมืองอยู่ในลักษณะแบบนี้เกิดอะไรขึ้น หรือว่าให้ไปเทียบกับของต่างประเทศว่าตอนที่ประเทศเราอ่ะอยู่ใน มีรัฐประหารเนี่ยประเทศข้างๆเนี่ยมีอะไรก็ปรากฏว่าตอนที่ประเทศเรามีรัฐประหารเนี่ย ประเทศลาวเนี่ยที่ว่าอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยก็มีกบฏเหมือนกันก็คือว่าเจ้าชายถูกวางยาพิษตายในตอนที่กรุงศรีอยุธยาเกิดกบฏอะไรอ่ะบ้านภูหลวงอ่ะทางประเทศลาวอ่ะเขาก็มีปัญหาทางการเมืองเหมือนกันก็คือว่ามันเหมือนกับว่าเขาจะใช้เหตุผลว่าอิทธิพลของดวงดาวอ่ะมันส่งผลกับคนทั่วโลกเพียงแค่ว่าสถานการณ์มันต่างกันก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ